ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ rclone นะครับ rclone คืออะไรนะครับ rclone ก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ทำงานผ่าน Command Line นะครับ หรือเป็นโปรแกรม DOS นะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับจะทำการ sync your file นะครับ คือ sync ไฟล์ของคุณนะครับ ไปที่ Cloud Storage ซึ่งถามว่า Cloud Storage มีอะไรบ้าง ก็จำพวก Google Drive Dropbox ครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ประเภทไหนครับ ซึ่งในที่นี้ที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับ ก็คือคงจะเป็น Google Drive นะครับ Google Drive เอามาทำอะไรนะครับ เราก็เอามาเก็บไฟล์ของเราเนี่ยนะไว้เป็นเหมือนกับฮาร์ดดิสก์อยู่บนออนไลน์นะครับ แทนการจัดเก็บในฮาร์ดดิสก์บนเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็คือลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บไปนะครับ rclone ช่วยคุณในเรื่องอะไรบ้างครับ ก็มีเรื่อง Backup นะครับ ไปที่ Cloud Storage นะครับ ก็คือไปที่ Google Drive นั่นเองนะครับ ก็สามารถ restore กลับมาครับ การ Backup นี้นะครับ มีทั้ง Backup แบบธรรมดา หรือว่า Backup แบบเข้ารหัสก็ได้นะครับ แล้วก็ Restore ก็คือการเรียกคืนมานะครับ หรือดาวน์โหลดกลับเข้ามา มาไว้บนฮาร์ดดิสก์เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีการ decrypt ก็คือการถอดรหัสนะครับ ตรงข้ามกับ encrypt นะครับ คือการเข้ารหัส Mirror Cloud นี่ก็ การคล้ายๆประมาณว่าโคลนไปที่ Cloud Service อื่น เช่นจาก Google Drive ไป Dropbox อย่างนี้ข้ามกันได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ เช่นว่าอาจจะทำ Server Side ไม่ได้นะครับ Server Side ก็คือการ Copy ระหว่างเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะทำให้ได้ความเร็วที่ใช้ความเร็วของเซิร์ฟเวอร์นะครับทำให้การ Copy มันจะเร็วขึ้นนะครับ มีฟีเจอร์หลักๆนะครับ ก็คือมีการ transfer ข้อมูล การโยกย้ายลอกข้อมูล โดยที่ว่าจะมีการเช็ค เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ เอส เอ วัน นะครับ นี้จะเป็นการเช็ค hash นะครับ เพราะว่าดูความสมบูรณ์ของไฟล์นะครับโอนย้ายเข้ามานะครับ ก็มี timestamp นะครับ คือระบุว่าการที่ว่าระบุเวลาลงไปนะครับ โยกย้ายไฟล์นะครับ อันนี้นะครับสามารถใช้ multi-thread ได้นะครับ multi-thread download ด้วยการดาวน์โหลดพร้อมๆกันหลายหน้าต่างนะครับ ไปยัง local disk นะครับ หรือพวก hard drive external hard disk อะไรของเรา การ copy นะครับ copy ไปยัง cloud storage นะครับ การ sync นะครับ copy กับ sync นะครับ ต่างกันยังไง copy ก็คือการคัดลอกไปตรงๆเลยนะครับ โดยที่ว่า ถ้าเกิดมีไฟล์ซ้ำแล้วนะครับ ก็จะไม่ copy อีกนะครับ ถ้าเกิด sync นะครับ จะยึดต้นฉบับเป็นหลักนะครับ ดูว่าต้นทางเนี่ย ที่ต้องการต้นฉบับที่ต้องการจะก๊อปนะครับ เป็นยังไงนะครับ ปลายทางก็คือต่อว่าต่อให้ถ้าเกิดมีไฟล์เยอะกว่านะครับ ก็จะทำให้ไฟล์นั้นหายไปนะครับ หรือถ้าเกิดมีการอัปเดตข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งการใช้ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีอีกทีนะครับ ว่าเราจะใช้ Copy ดีหรือว่า Sync ดีนะครับ ก็มีการ move ไฟล์นะครับ ไปที่ Cloud Storage ตรงนี้ก็คือทำการสมมติว่าอย่างเช่นบางคนโหลดบิตมานะครับ ก็ย้ายไปที่ Cloud Storage ได้เลยนะครับ แล้วก็มีการ Verify ด้วยนะครับ คือเป็นการมั่นใจได้เลยว่าไฟล์เรานะครับที่โดนย้ายไปที่ Cloud นะครับ มันจะไม่หายแน่นอนนะครับ มันจะเรียกว่ายังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ก็มีการเช็คได้ด้วยนะครับ เช็ค hash ก็คือการดูว่าไฟล์ไหนที่หายไปบ้างนะครับสามารถเปรียบเทียบระหว่างต้นทางกับปลายทางได้นะครับ อย่างเช่นว่า ในสมมติว่าเราก๊อปจากทีมไดอันที่หนึ่งนะครับ ไปทีมไดอันที่สองนะครับ เราก็สามารถเช็คได้ว่าสองทีมไดเนี่ยมีไฟล์อะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ก็การเมาส์นะครับ การเมาส์ก็คือเป็นการทำ Cloud Storage นะครับ คือเป็นพื้นที่บนออนไลน์นะครับ ให้มันเป็นเหมือน Network Disk นี่ก็คือประมาณว่าอย่างเช่นทำเป็น ได C แบบ ได C ได D อย่างนี้นะครับ เราก็กำหนดเป็นชื่อไดมานะครับ อาจจะเป็นได G แล้วก็ตั้งชื่อมานะครับ ว่าจะได้ครับเมาส์เป็นไดไดตัวอักษรอะไรนะครับ เราสามารถตั้งได้ชื่อมันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะครับ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถโหลดโปรแกรมเช่นโปรแกรมพวก LightDrive นะครับ ก็คือสามารถเมาส์ในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่ rclone Mouse ตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถ เมาส์แบบ ถอดรหัสออกมาได้นะครับ คือ ตรงนี้ก็คือช่วยในการป้องกันไฟล์นะครับ ไม่ให้ คนภายนอกหรือ คนที่ไม่มีรหัส ไม่สามารถถอดรหัสได้นี่นะครับ เข้ามาดูข้อมูลเราได้นะครับ นี้ก็คือ รองรับการรีโมท ไฟล์ผ่านนี่นะโปรโตคอลต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มี web-based จี ยู ไอ นะครับ เป็นสิ่ง user interface ให้เราดูผ่านเว็บได้นะครับ ไม่ได้ทดลองใช้สักเท่าไหร่นะครับ นี้ก็ รองรับ ค่ายไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายค่ายเลยนะครับ Amazon Drive นี่นะ Box หลายๆอันอาจจะ ไม่คุ้นนะครับ ก็ดูเฉพาะที่เราใช้ก็ได้นะครับ ก็ไปดูนะว่า Box ผ่าน เอฟ ที Google Drive นะครับ กับ Google Cloud Storage อันนี้ต่างกันนะครับ ที่เราใช้ Team Drive นะครับ จะเป็น Google Drive นะครับ Photo ก็ได้นะครับ สามารถ ลองเก็บข้อมูลรูปภาพของเราครับ ไปไว้ที่ Google Photo ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนตัวที่ใช้ในการก๊อปไฟล์นั่นเองนะครับ ไปสู่ ฮาร์ดดิสก์ออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็จะ นี้สามารถไปเปิดดูที่เว็บ rclone dot org ได้นะครับ ว่ารองรับอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆ rclone ก็ประมาณนี้นะ การทำงานของมันเราก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ ดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววิธีการดาวน์โหลดจะสอนใน คลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ